สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ย ผมพ่อกันคือเก่านะพี่น้องกับส่องบ่อนั้น เมื่อวานนี้บ่อนั้นก็บ่ได้ลงคลิปพี่น้อง กะกับบ่ฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ย ว่าสิมาลกก้าพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้ก็ดำเห่าพี่น้องดำนา ก้าก็ยังเหลือนี่แหละพี่น้องก้านำ สิเบิดเลยเนาะ ลกก้าดำนาพี่น้องสบายดีพี่น้อง ลกไว้ดำ ดำห่าวดอกพี่น้อง ไหนเนาะมันจำเป็นละ ผลบ่มาจากเทื่อพี่น้อง ก้ากันยังหน่อยบ่หลายก็ ก็เลยสิลกไปดำซะพี่น้องมื้ออื่นดำให้มันเบิด จิกก็โซจิกเอาพี่น้องดำแห้งดำแห้ง ลงความแล้ว ดำแห้งดำห่าวไปแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้บ่นั้นก็ไปลงคลิปพี่น้อง มือลงมือบอกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้องอยากแล้วเนาะ ห่าวที่โซดำไปแล้วพี่น้องไอ้บ้านนี้ วันนั้นก็อยากแล้วพี่น้อง เอาคลิปบ่แล้วพี่น้องถ่าก้าน้อย ว่าจะขึ้นหน้าโคกพี่น้องอะ ขึ้นไปไทยหุดอยู่พุ่นเนาะ นาอยู่พุ่นกับบัวลายแล้วพี่น้องประมาณเช้าไปให้แหละ หน้าโคกก็ได้ อาจจะบ่ได้ลงคลิปเด้อพี่น้องบ่ลงกดขึ้นพุ่นเนาะ เพราะว่าอยู่พุ่นบ่มีสัญญาณพี่น้อง สัญญาณบ่มี มีหนองแต่บ่มีจักดูดน้ำพี่น้องบ่นั้นก็ได้ น้ามีหนองบ่มีจักดูดพี่น้องเอ้ย เมื่อนั้นก็ไปยืมจักนะบ้ามาเนาะ นี่เพิ่นก็เอามาดูดแล้วพี่น้องอ่ะ เขาก็เลยได้จิกเอาบาดนี้ ดำเห่าดำแห้งไปสั่นแหละ ปุ่นสอนก็ลกอยู่แจนั่นพี่น้อง ลกอยู่คนละแจพี่น้อง เพิ่นก็ลกอยู่แจนั่นเนาะ หลายหม่องหลายบ่อนเพิ่นคือสิแล้วแหละเนาะพี่น้อง แต่ว่าในบ้านนี่ก็มีผู้แล้วก็ยังมีผู้ยังบ่แล้วก็มีพี่น้อง แต่ก็ยังหลายคนอยู่ดอกบ่แล้วพี่น้อง เพราะว่ายากน้ำเนาะไผก็ ผู้เพิ่นมีจักดูดเนี่ยก็อาจสิแล้วไว้พี่น้อง
ตรงหลังวะ
ไว้ปลาลุงก็ได้
ตรงหลัง
เออก็นั่นแหละ
สบายดีป่าลุง
น้องนิ้นเพราะว่าอ้ายยังไปท่ายพี่น้องเพิ่น เพิ่นว่าอ้ายยังไปท่ายก็เลยย่างมาเบิ่งเนาะ นี่แม่ก็บ่ได้ออกมาเด้อพี่น้อง <coughs> ซุมน้องแนวน้องนาก็บ่ได้ออกมาเนาะ เฮาก็บ่ได้นั่นดอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้ให้เพิ่นเฮ็ดเวียกดอก เพิ่นก็ฆ่าลูกน้อยเพิ่นเนาะฆ่าน้องฆ่าน้องและน้องผู้ยังน้อย อยู่บ้านมัน <coughs> นี่ก็สิเป็นควายน่ะสาวพี่น้องเพิ่นมาผูกไว้เนาะมาผูกไว้นี่ เดี๋ยวพี่น้องสิว่าควายบ่นั้นแหละเนาะ <laughs> บ่แม่นเด้อพี่น้อง ควายในครอบครัว ในเฮือนแม่นี่บ่มีจักโตพี่น้อง อยู่เฮือนแม่เฒ่าก็บ่มีจักโตควายงัวพี่น้องเอ้ย นี่สิเป็นควายน่ะสาวเพิ่นมาผูกอยู่พี่ ฮะ หลายๆคนคือสิท้อแท้เนาะพี่น้องกับช่วงนี้ ว่า ถ้าอยู่กรุงเทพหรืออยู่ไสก็ มีแต่โควิดเนาะพี่น้อง ก็ขอให้สู้ๆไปนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย วันนั้นก็อุกใจคือกันพี่น้องเห็นข่าวกันเลยเนาะ ว่าอยู่ไทยตอนนี้กำลังระบาดหนักพี่น้อง อยู่ลาวก็เห็นข่าวเมื่อวานนี่ก็ ติดประมาณยี่สิบกว่าคนพี่น้อง อยู่ทางเวียงจันทน์เนาะ โควิด จักปานใดโลกนี่สิเบิดเนาะพี่น้อง อุกใจเด้อพี่น้องนะ ถ้าบ่มีโรคนี่คือสิดีเนาะ เวลาเฮานั่นไปทำงานอยู่ฝั่งไทยก็คือสิคือสิดี ถ้ามันยาก <coughs> บ่มีผู้เฮ็ดนาในครอบครัวก็ยังว่าสิได้มาเนาะยามนา ก็ว่าแล้วเข้าก็ไปพี่น้องเอ้ย แต่นี่มันไปบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย คันโควิดนี่บ่เบิดบ่เนาะ ขึ้นไปขึ้นมายังอุกอยู่ได้พี่น้องกันนำโควิดนี่เนาะ ว่าการหาเงินหาคำก็อาศัยไปหาอยู่ไทยพี่น้องเอ้ยแต่เก่าเนาะ ตอนนี้ไปบ่ได้ก็คือท้อแล้วพี่น้อง แต่ก็ให้ทุกคนสู้ๆไปนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ไว้มาใส่การเฮ็ดไร่นากับฝนบ่ตกเนาะพี่น้อง สู้ไปเรื่อยเลยเนาะพี่น้อง เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นเลยเนาะไผก็ว่าบ่มีคน โรคโควิดโรคระบาด ไปใส่มาใส่ก็ยากเนาะ แปลกบ่พี่น้อง ขนาดคนกับคนแท้ๆก็ยังย้านกันเนาะพี่น้อง เป็นได้ยังว่าย้าน ใส่ผ้าปิดปาก ใส่ผ้าปิดปาก ว่าย้านโรคเลยเนาะพี่น้องบ่แม่นย้านคนดอก สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้าใครแน่เนาะ ผมมาวันสองพันยี่สิบก็ ยากเลยพี่น้องไอ้บ้านนี้ การหาเงินหาคำก็ยากเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ไทยระบาดหนักเลย สู้ๆไปเหมือนกันแหละพี่น้อง ซึ่งว่าขวคั่นรายการน้อยนึง <laughs> เป็นกำลังใจให้พี่น้องแหละทุกคนแหละพี่น้อง คือท่อคือกันแหละ ไปกันช่วงนี้ โดยเฉพาะบ่อนนั้นนี่แห้งอุกพี่น้อง เงินคำกับบ่มีเนาะให้เฮ็ดนาก็ ปุ๋ยสิใส่ก็บ่มีพี่น้องมีแต่ว่า ดำแบบธรรมชาติเลยบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลย ใส่ฝนฝนก็บ่ตกบาดนี้ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจ ให้วันนั้นเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดี ลาคลิป
สบายดี
ลาคลิปนะสองอัน เอาไหม ลาคลิปดีกว่า เอา <laughs> ไม่ว่ากันเด้อพี่น้อง